คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เนาะ เอ้า <laughs> ไวเกิน เอ้า เข้า free spin เฉยนะ วาย อ่า วายเชื่อม โอ้หมาป่า โอ้ เก้าหนึ่งหนึ่งสล็อตสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง เก้าหนึ่งหนึ่ง สล็อตกันอีกเช่นเคย อ่า อยู่กับผม King Potato เนาะ ห่างหายกันไปนานมากับเกมใหม่ของค่าย พี จี Buffalo Win นั่นเอง มา มาดูกันเลยเนาะ เกมใหม่เกมนี้จะแตกหนักหรือเปล่าเนาะมา ดูตารางการจ่ายก่อนเลยนะฮะ ก็คือก็จะมี free spin ก็คือการหมุน free spin เนาะ ตัว Y ก็จะเป็นตัว Buffalo นั่นเองเนาะ จะเป็นสิงโตแล้วก็จะมาเป็นหมาป่า ม้าแล้วก็อินทรีตามมาเรื่อยๆเนาะ เกมนี้จะเป็นสาย combo นะ combo ไปเรื่อยๆ ยิ่งคูณเยอะ ยิ่งแตกหนักนั่นเองเนาะ อ่ะ สามตัว free spin ก็เข้า free spin นั่นเองมา ไปกันเลยมา วันนี้อยู่กันในทุน หกร้อยสามสิบ นะ อยู่กันในหน้าเว็บของ Nigoal เก้าหนึ่งหนึ่ง กันอีกเช่นเคยเนาะ อ่ะ มาเลย ทุน หกร้อย มาเริ่มที่ สิบ ก่อนเลยนะ มา auto สิบ ไปก่อนเลยมา อืม มา มา อ่า ต่อครับ อันนี้ก็ลุ้น free spin เนาะ เอ้า <laughs> ไวเกิน เอ้า เข้า free spin เฉยนะ กด auto รอบแรกเข้า free spin อย่างไวเลย โอ้โห อะไรครับเนี่ย กลับมาของ King Potato รอบนี้นะ โอ้โห มากันเลย มากันเลย มา เร็วจริงๆนะ โอ้โห หน้าเว็บนี้จะเล่นตอนไหนก็ยังคงแตกง่ายเข้าง่ายอยู่เหมือนเดิมเลยเนาะ โอ้โห แนะนำนะฮะ มา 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 อื้อหือ กดเดียวเข้าฟรีอ่ะ โอ้เป็นไปได้นะ มา มา อ่า วัวเชื่อมไว้เชื่อมมาครับ วัวมา เรียกวัว เรียกควาย ควายจะหยาบไหมไหม เรียกวัวแล้วกัน น้องวัว น้องวัว นี่ ก็จะคูณไป โอ้ เอาเรื่องอยู่เนี่ย อ่า มี free spin เข้ามาอย่างนี้ ไม่ได้นะ ไม่ได้ไปต่อครับ ไปต่อ วาย อ่า วายเชื่อม โอ้ หมาป่า โอ้ ต่อไหม ไม่ต่อได้ไปเท่าไหร่ หกสิบสอง โอ้โห เงินรางวัลก้อนโตมาแล้วนะ นี่หมุนไปเท่าไหร่เอง โอ้โห สุดๆเลยนะ หน้าเว็บนี้การกลับมาของ King Potato รอบนี้เนาะ มา มา ไปกันต่อ ไปกันต่อมา ไปเลยครับ น้อง น้องควายน้อยอ่ะ ควายน้อยไป อืม โอ้โห กดเดียว กดเดียวแตกมีอยู่จริงนะ โอ้โห สุดๆ สุดๆ อืม มา ยังไง อืม เก้าวายเชื่อมมา ยังไงดี อ่ะ หมดแล้ว คูณหกมาได้มีสามสิบหกเนาะ อ่ะ โอเคนะสิบหมุนฟรี auto เดียวอ่ะแตกไปสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะจากทุนหกร้อยสามสิบตอนนี้ออกมาก็อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ดเนาะ มาเราหมุนต่อเราหมุนต่อ ขอสัก หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เนาะ หนึ่งพัน มา ได้ไหมได้ไหม อืมโอ้โห ขอ หนึ่งพัน มา หนึ่งพัน ได้เลยเนาะเออ โอ้โห โอ้โห แตกหนักนะเกมใหม่โอ้โห King Potato ไม่ได้เล่นนานมากเลยนะกลับมาเล่นก็โอ้โหยังคงแตกดีแตกหนักเหมือนเดิมเนาะในหน้าเว็บของ Nigoal เก้าหนึ่งหนึ่งนี้เนาะโอ้โหสุดๆไปเลยมา อ่ะเอาให้หมดมา auto เดียวรู้เรื่อง อ่ะคิวมาอีกมา คิวมาอีกมาอ่าคิวมาครับโอ้โหคิวกี่ตัวสิบสามตัวแล้วนะ อือหือ สิบสามตัวคูณสองมาได้มาอีกเท่าไหร่ห้าสิบสองโอ้โหแตกง่ายเหมือนแจกฟรีโอ้โหเออก็จากทุนหกร้อยสามสิบมาตอนนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะพอแล้วนะถือว่าโคตรไวนะไวมาก กดเดียวนะ auto เดียวจบเลยนะเพื่อนๆใครอยากจะลองสูตรนี้นะ auto ปุ๊บเข้าเกม auto เดียวแตกเลยเออเข้าเลยไวมากๆโดนใจเลยนะสำหรับหน้าเว็บนี้นะอ่ะสำหรับใครที่ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอยากให้ King Potato เล่นเกมไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยใครที่อยากเล่นเกม Buffalo Win นะเดี๋ยว King Potato จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะเออวันนี้ King Potato กับ เก้าหนึ่งหนึ่ง สล็อต ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหแต่โคตรง่ายแต่โคตรง่าย